بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดหะดีษบทหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญมากๆหะดีษนบีเนี่ยมีความสำคัญทุกหะดีษนะครับอันนี้ย้ำก่อนนะครับ แต่ว่ามีความสำคัญในเรื่องใดนั่นก็เป็นแต่ละบท นะครับแต่ละลีลาแต่ละสถานการณ์นบีบอกว่า มันลายัรฮัมลายุรฮัม ใครก็ตามที่ไม่เมตตาอัลลอฮ์จะไม่เมตตาเขา ภาษาง่ายๆครับใครก็ตามที่ไม่เมตตาเขาก็จะไม่ถูกเมตตา ในสังคมวันนี้เนี่ยนะครับที่หากว่า เรามาพิจารณากันง่ายๆนะครับ ผมในสมัยเด็กๆเนี่ย เวลาผมขึ้นรถเมล์นี่นะครับผู้ใหญ่เขาจะลุกขึ้นให้นั่งเลย จะด้วยเหตุผลใดก็ช่างไม่ว่าผู้ใหญ่คนนั้นจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม นะครับเราก็ได้นั่งก็ขอบคุณเขา แต่ในสังคมวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าซึ่งสมัยก่อนเนี่ยไม่มีนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็น รถเมล์ในยุคปัจจุบันนี้ก็ตาม พอเวลาเด็กขึ้นมาเนี่ยนะครับ กระเป๋าก็ใหญ่ด้วยขึ้นมาก็ลำบากพี่น้องรู้ไหมครับว่าไม่มีใครลุกให้เด็กนั่ง แทบจะไม่มีใครเลย ฉะนั้นความเมตตาเนี่ยมันจะเหือดแห้งหายไปเรื่อยๆยิ่งมีเทคโนโลยียิ่งเรารวยขึ้นยิ่งเรามี อะไรนะฮะมีสรรพสิ่งที่มีอำนวยความสะดวกมากขึ้นคนเนี่ยเริ่มเห็นแก่ตัวมากขึ้น เมื่อคนเห็นแก่ตัวแล้วเนี่ยความเมตตาที่จะให้กับคนอื่นนั้นมันก็ไม่มี ฉะนั้นวันนี้ ถ้าหากว่า ความเมตตาที่หายไปจากผู้ศรัทธา เราไม่คุยกับประชาชาติอื่นเราคุยกับบรรดาผู้ศรัทธา ถ้าวันนี้เนี่ยบรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยมีความแล้งน้ำใจ ไม่มีเมตตาต่อผู้คนทั้งหลาย ไม่มีความที่จะ กรุณาเอื้ออาทรต่อคนอื่นพี่น้องทราบไหมครับว่าอัลลอฮ์ก็จะไม่เมตตาเรา วันนี้ แค่ สุนัขเดินผ่านบ้านก็ถูกขว้างถูกยิงแมวเดินผ่านบ้านก็ถูกขว้างถูกยิงนี่ขนาดสัตว์เดรัจฉานเรายังไม่เมตตาเลยนับภาษาอะไรนะครับกับมนุษย์ นับภาษาอะไรกับมนุษย์ด้วยกัน ฉะนั้นความเมตตาจะต้องถูกบรรจุอยู่ในหัวใจของเราอยู่ในอีหม่านของเรา อยู่ในตัวของเราอินชาอัลลอฮ์ถ้ามุสลิมผู้ศรัทธามีความเมตตากรุณาเยอะๆแผ่วงขยายไปมาก แผ่วงขยายไปมากๆอัลลอฮ์ก็จะเมตตาเรา และเมื่ออัลลอฮ์เมตตาเราอัลลอฮ์ก็จะอภัยโทษให้กับเรา ฝากไว้สำหรับวันนี้ สำหรับ ผู้คนทั้งหลายที่ยังเหือดหายเหือดแห้งไปสู่ความเมตตาขอให้เราทุกคน ให้เราทุกคนนะครับพี่น้อง มีจิตใจที่เอื้ออาทรมีจิตใจที่เมตตามีจิตใจที่กรุณาไม่ว่าจะ มุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมก็ตามหรือไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉานประเภทใดก็ตามความเมตตาเท่านั้นแหละครับที่จะอยู่ควบคู่และก็ค้ำจุนโลกนี้ให้มีความสุขวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์